สักคนวันนี้ให้เลยทั้งใจ
อ่า
ก็เป็นแค่หนุ่มขี้เหงา
ก็เป็นแค่สาวคนโสด
หากหัวใจตรงกันอาจได้โปรดโสดก็มารักกัน
มาได้เลย
แล้วถ้าอาจจะไปขอ
ก็จะนั่งรอที่บ้าน
พร้อมแล้วนะคะนับ
ชวนแม่สาวคนโสดมารักกันเพื่อจะไม่เหงา
สาม สองหนึ่งเตรียมตามได้เลยค่ะ ขอเสียงปรบมือเลยค่ะเจ้าสาวคนต่อไปเจ้าสาวป้ายแดงนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับช่วงนี้ น้องเออยากนำเสนอเรื่องราวความรักของพี่เหนือและพี่ก้อยนะคะผ่านวิดีโอ Presentation ค่ะซึ่งอยากให้ทุกคนได้รับรู้ความเป็นไปเป็นมานะคะว่าความรักของทั้งสองเป็นอย่างไรเชิญรับชมแล้วก็ขอเสียงปรบมือได้เลยค่ะ
สวัสดีครับผมเหนือครับ
สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ
ครับผมรู้จักก้อยตั้งแต่ตอนเรียนตั้งแต่ม สี่ ครับตอนนั้นก็เป็นเพื่อนกันจนมาม ห้า รู้จักกันมากขึ้นนะมีกิจกรรมได้ไปดีลาดด้วยกัน
เป็นคู่ลีลาศในตำนานนะ <laughs>
อ่าครับ คือเต้นด้วยกันแล้วจังหวะ
แต่ว่ามันใช่
จังหวะ
โอเคใช่ไหม
อ่าแต่ตอนนั้นจังหวะหัวใจใช่ยังยัง
ยังยังยังไม่ได้อยู่ในสายตาหรอก
ยังยังไม่ใช่ ครับ <laughs> ก็ผมก็ไม่ได้สนใจเขาเหมือนกันจนแยกย้ายกันไปเรียนมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ แต่ก็ระหว่างนั้นเราก็เหมือนติดต่อกันเรื่อยๆ ทาง เอ็ม เอส เอ็น เหนือจะเป็นคนที่แบบว่าง่ายๆไงก็ได้ เราก็เลยแบบกล้าที่จะแกล้ง กล้าที่จะพูดคุยด้วยอะไรเงี้ย ก็คือไม่ต้องเกรงใจว่างั้นเถอะ
ก็เลยมาจีบเราทางอ้อม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม
มีปัญหาอะไรก็คุยกันปรึกษากัน แล้วทีนี้พอตอนประมาณปีสามเทอมสองใช่
อืม ใช่ประมาณปีสามใช่
อกหักค่ะทั้งคู่
ก็เลยชวนเขามาครับมาเที่ยวหาไหม
ก็เหมือน อกหักอะหนีมาพักใจ
เออ เออโอ้โห
แบบมาหาเพื่อน มาหาเหนือ มาหาไอซ์ มาหาเพื่อนๆที่นครสวรรค์ มาคุยกัน มาให้กำลังใจกัน เพราะว่าตกอยู่ในสถานะเดียวกัน <laughs> แล้วตอนนั้นเหนือทำงานพิเศษอยู่เนาะ
ก็ชวนมา ใช่ชวนมาก็ไม่ได้ไปไหนอยู่หลังร้านมาช่วยที่ร้านทำงานครับช่วยเขากวาดเก็บโต๊ะ
มาเป็นเด็กล้างจานพิเศษ
ล้างจานบ้างสนิทกับพี่สุไปเลยนะ
ตอนที่มาอยู่สามวันก็รู้สึกประทับใจในตัวเหนือหลายๆอย่าง เหนือเปลี่ยนไปมาก ไม่เหมือนตอนเรียนเนี่ย เหนือดูโตขึ้น แล้วก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ดูมีความรับผิดชอบ ทำให้เราแบบว่ารู้สึกประทับใจในตัวเขา
ก่อนกลับก็มีความรู้สึกประทับใจเขาหลายอย่าง ตอนนั้นเขาอยู่กับเพื่อนไอซ์ใช่ไหม
ใช่อยู่กับไอซ์
เพื่อนไอซ์จะไปส่ง แต่ว่าผมก็บอกว่าผมขอคุยกับก้อยเป็นการส่วนตัวนะครับ <laughs> จริงๆก็คือที่คุยก็คือแบบว่าขอเขาบอกว่าลอง ลองคบกันเป็นแฟนไหม เรานี่แหละน่าจะไปด้วยกันได้ ดีเลยแหละ ตอนนั้นก็ตกลง
ก็ก็เลยลองตัดสินใจคบกันดู เหนือก็เป็นผู้ชายที่น่ารัก อัธยาศัยดี เข้ากับคนง่าย กวนๆ เอาใจใส่เรา จะไม่จิกไม่จี้ บางทีก็แบบทำให้เรารู้สึกว่าไม่รักเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ไม่จี้ไม่จิกก็คือเพราะว่าเขาไว้ใจเรา
ส่วนก้อยก็เป็นคนขี้งอนครับ งอนเราก็มีทะเลาะกันบ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างครับ ซึ่งผมมองแล้วว่ามันแค่เรื่องเล็กน้อย แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องมีงอนบ้างเนาะ ใช่
ไม่ได้
แต่ภาพรวมแล้วเขาเป็นคนที่เข้าใจ เข้าใจผมดีครับ ตั้งแต่ม สี่ จนถึงตอนนี้ก็ สิบสองปีนะครับ
สิบสองปี
ระยะเวลาที่ผ่านมามันก็ได้พิสูจน์แล้วครับ ว่าผม อยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาครับ อยากมีใช้ชีวิตร่วมกันครับ กับผู้หญิงคนนี้ครับ
ก็คือระยะเวลาที่ผ่านมา มันทำให้เราแบบมั่นใจกันแล้วว่า คนนี้แหละที่เราจะจูงมือเดินไปด้วยตลอดชีวิต
ที่เคยรอ ไป ยังจำได้หรือเปล่า มีเซอร์ไพรส์ วันและเวลาที่แล้วเปลี่ยนไป ใจความในเพลงหนึ่งของเรา ยังคงเฝ้ายังคงคืนความรักที่ และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า ที่เรา เจอกัน
เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ใจของฉันคนนี้ใฝ่หามานานเธอมีความหมาย ที่คงอยู่ไป ชั่วกาลจับมือฉันให้นาน เพราะฉันเป็ ของเธอ เพราะฉันเป็นของเธอ วันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกใหม่ โลกที่มองไม่มีวันเหมือนเดิม อีกต่อไป
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ นี่คือเรื่องราวของความรักของพี่ๆทั้งสองนะคะ ซึ่งไอได้สัมผัสนะคะ ด้วยใจจริงๆ คือพี่เขาน่ารักมากๆค่ะ ความรักนะคะไม่ได้การันตีว่าเราจะเป็นลูกของใครมาจากที่ไหนนะคะ ขอแค่ความเข้าใจค่ะ การศึกษาซึ่งกันและกันและคนละครึ่งทางเท่านั้นนะคะ ไม่มีฝ่ายไหนเอาแต่ใจนะคะ ขอให้รักกันนานๆนะคะ และต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นการ มอบเสียงเพลงนะคะ จากเจ้าบ่าวของเราให้กับแขกที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
จะให้ตังค์เขาเหรอ
ขอขอ
ไม่ใช่ค่ะพี่
เป็นเพียงคนเดียวไม่จำมือครับขอขอดูเนื้อไป
อย่าให้หนูร้อง อย่าให้หนูร้อง
ครับ
เดี๋ยวงานแตก
แป๊บนึง เฮ้ย ผมของของสุธาพรไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่ ที
ที่เหรอ
เออ ที เวอร์ชันที
อ่า ผม ร้องเหมือนกันปะเนี่ย
เหมือนกัน
ผมไม่อยู่นาชักพา พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจฉันจึงได้มาใกล้กับเธอก็แค่นั้น ก่อนนี้ เป็นเนื้อคู่ ควร ดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเจอใจที่แรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่งหวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร
จะ <laughs> ยิงปานใดใช่ปะ อยากนักที่จะสมใจคงคบเขตอาเพศภัยพลัดกันไปทำให้คลาดคลา ช่วยกันร้อง เรา ของคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงชื่นชู บูชา นี่เพราะว่านุนบุญพาพรหมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน เป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกันใจคนใฝ่ใจผูกพันแม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อเพราะเมื่อพบเธอฉันเพ้อมากมาย เฝ้าหลง เพราะวงไม่คลายไม่นายกมล ลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเปรอรนทั้งยังโดนให้เคอกับฉัน
สำหรับเสียงหล่อๆจากเจ้าบ่าวของเรานะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ วันนี้เจ้าสาวของเรา ไม่กล้าร้องเพลงนะคะเอจะร้องเพลงเป็นตัวแทนของพี่ก้อยนะคะกับงานเพลงคู่ครองค่ะใครร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ ต้องหาเนื้อเพลงนะคะเพราะว่าด้านหน้าไม่มีนะคะ กับงานเพลงซึ้งๆค่ะต้องดูเพลง ขอบคุณค่ะ คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา แม้ บ่เคยร่างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล ยังคำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คงอยู่ แม้ว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหักคนหู ใจคงรอ ความหักเฮาสองลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม หากที่แลกด้วยแหกกดฟ้าจึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาก พอเจอกันแล้วยังบ่แคล้วจึงต้องจากลา ให้ของท่าอีกกี่พันปี ต้องใจ แต่ ชาติไหนไม่ลืมเธอ ขอบคุณค่ะ น้องเจ้าสาวก็เขินก็อายเหมือนกันนะคะจำเนื้อเพลงไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องเอแล้วก็พี่เหนือพี่ก้อยนะคะในนามของเจ้าภาพนะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้เราขอส่งมอบนะคะความสุขความบันเทิงของทางวงดนตรีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือให้กับทางด้านคู่บ่าวสาวครับพร้อมพิธีกรสาวสวยนะครับช่วงนี้ครับกับขอบคุณอย่างสูงครับทางด้านคณะเจ้าภาพกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับพร้อมทางด้านน้องน้ำเหนือน้องก้อยนะครับ ร่วม <laughs> ร่วมแก้บนด้วยกันครับช่วงนี้สิบเก้ารอบครับรอบที่หนึ่งมา